ได้รับไม่ไหวเนี่ยโอ้ยตายเลย เอาเลยนี่สุกแล้วกินได้แล้ววงนี่ เบิ่งนี่พี่น้อง กินได้แล้วลุงเรื่องนี่เนี่ย
สีลายเนาะ
เอาสบายดีพี่น้องทั้งสอง YouTube ห่วยยังเห็นดาบปลอมไปเลย <laughs> มากวางดอง มื้อนี้สิไปดำหน้าอยู่หน้าห้องย่างพี่น้อง สิไปดำหน้าอยู่บ้านเกกูเนาะ ไปไปเบิ่งบรรยากาศเหมือนกันพี่น้อง ว่าคนดำสิลายสิหน่อยสำใด บ่น่าใหญ่เพิ่น
เอ้ยเขายับไปใส่กัน บ่ ยางเอาอยู่
ไปเบิ่งบรรยากาศดำหน้าพี่น้องยามไห้ยามหน้าตอนนี้ก็นั่งอยู่พ้นมะขามนี่ ตอนนี้ก็อยู่หน้าเลยแหละพี่น้องเบิ่งพุ่นเขาดำหน้า พุ่น คนบ่หลายดอกปากกว่ากับประมาณสามสิบคนนี่แหละมาดำ ไป
สามสิบ
ไปหาลงเอาป่า มีป่าลายเขาวะ
ฮันเน่ปลาดุกเครื่องกระของ
ได้ลายบ่
ปลาดุก
เบิ่งแปลงร่างก่อนบัดนี้เบิ่งคอยจักแต่งโต้เต็มตองอยู่นี่พวก
มันไหล เต็มตองยังบ่ลงไป
บรรยากาศพี่น้อง แดนหรือ มีว่าป่า ได้ป่า โอ้ ไปตอดค่อยเล็กหน่อย บ่มี บ่มีบ่ปิง น้องย่างน้องย่างเอาวงนี่ โอ้มาแต่เย็น อีหยังโอ้ ข่อยแล้วว่าบ้านทุกปีบ่แม่นบ่นี่ บ่ลือบ่มีบ่ปิง
บ่ไปถึงบ่เป็น
ฮะ
จัก
บอกดีๆบ่มีมีหรือบ่มีนี่
บ่จัก
เมียวงรวยไพ่นี่หนึ่งสองนี่ รวยไพ่เด้ดิ ผู้ใดว่าเป็นผู้มอบางอย่างนี่ไพ่ไป
พูดพูดนะ
บ่แม่นมึงบ่ ผู้นี้บ่อีลือบ่ จะผู้ใดลือจะผู้ใดใหญ่ ในหน้าพวกเจ้าบ่ได้ดำบ่
บ่มีน้ำ
จะคนทั้งเบิดนี่
บ่หูแล้ว
หอบบ่สามสิบ
ไปสิจังนับเอา
คือบ่ จะคนบ้านนี่เฮ้ย จะคนนี่หลายบ่ บ้านพวกเจ้าจะคนบ้านพวกเจ้า
ประมาณสบายคน
สาวไปคนแต่บ้านเจ้าบ่
แม่
มานอนพี่เบิดบ่
แม่
โอ้ ตำรวจเนาะ เบิ้งกูสิดำ กูบ่ได้ดำหน้านี่มาสิบกว่าปีเลย
โอ้คณะไปไทยมาไทย
โอ้ยปีกนี่
ตัวอย่าง
ดีวะ
เอาไปไว้เด้อบ้านไว้ไว้เด้อจะเก็บเก็บมา หันเด้อ
ยังกูมีคนดินเนาะ
อะไรให้กูดับ นี่ทางนี้นี่ไปทางนี้นี่
มีดินเนาะ
ไปทางมัน ป่า อยากให้คนคน ให้คนมันเลิกแล้ว
บ้านพวกเราก็เห็นหน้าเนาะ
เออประเทศ
คือเห็นสวนเขาว่าดำหน้าเป็น
เออ
ได้อยู่วะ ได้อยู่วะ ได้อยู่บ่ได้ ได้เนาะ
ไว้เด้อไว้เด้อ
โอ้ยดำมันแล้ว ได้รับไม่ไหวเนี่ยโอ้ยตายแล้ว น้อง เกิดเป็นคนต้องเห็นทุกอย่าง นี่หน่วยลำเลียงกา ยังลายบ่กาเว้ย ยังลายบ่ พ่อบ่หน้าบ่ทงนะ เฮ้บ่พ่อคือว่ายังลายซะ โอ้ยหมอนี่ โอ้บรรยากาศพี่น้องเอ้ย จ้างพี่น้องจ้างอ้าแล้วจ้างอากูมาจ้าง เฮ้ย ค่าแรงมันละเท่าไรดิ ฮะ
วันเลย
วันละเท่าไรค่าแหกมึงเจ้า
เดี๋ยวนะแหละ
เฮ้มือละเท่าไรมือละพันบ่ มือละพันกีบบ่
มือจะได้เดียว
บ่จักค่าแรงตัวเองบาทเลย
ไปนำเขาไปจักพอจากได้
แล้วแต่ผู้เฒ่าเนาะ ลูกสาวให้ชาวนาก็ต้องทำหน้าพี่น้อง ผู้หน่วยรับเลี้ยงกายังมาอยู่ ฮะ แล้วให้นี่กูเต้เอาแล้ว <laughs> เบิ่งว่าก่อนจะม่วงเลยเบิ่ง อย่าขึ้นเลยพี่น้องเที่ยงขึ้นเลยคอยเป็นผู้คุมงาน โอ้มาทำเพลงครับ แล้วให้นี่ก็ไปยัง พูดอะ เที่ยงอย่าขึ้นเที่ยงอย่าขึ้น ท่านบอกไปได้แล้วก็สิคอมาสแตกยังขึ้นรถแล้วสักที เอ๊ะ ข้อบอยขึ้นก็ยังก็ยังเที่ยงก็ขึ้นรถแล้วก็สักอะ เที่ยงเลยเที่ยงเลยพี่น้องนักเลงมันต้องปิ้ว จะมุ่งเลยเฮ้ยป้า
พอดีแล้วนี่สิบเอ็ดโมงพอดี
ใช้หักเก่ามุ่ง ฮะมุ่งของมือถือ แต่น้อยแล้วให้นี่ก็นะโอ้ยคนมันหลาย
มักอะไรกับผู้ไร
ฮะ ขึ้นบ่ขึ้นบ่ แล้วถามทันเป่าไปแล้วนั่งอยู่พุ่น
นั่นแหละ เดินเลย
เออ ยังไม่ไปกินอยู่แจ้รถผมมาเนี่ย
นี่นี่ไอ้ผู้สาว
ฮะ
ไอ้ผู้สาว เบิดเลยโอ้ โอ้กูยมู
ยังเลย
แกงหน่อไม้
ยังเอาไปใส่ซีนหมู
อืม
ตำหง มีว่าผัก นี่ใบมะกะทัดนี่ผัก วัยรุ่นโสดวัยรุ่นโสด โอ้กองทัพท่านนี่ เขาไม่ได้ทายดอกเลยเอ้ยยายเอ้ยจะบ่อ้ายก็ได้
ใช่ใช่
พระเขาสามัคคีแม่อาเขากินอ่ะ
เอ้ยเอาแก้มเราเอามาปฏิ
เจ้ากินได้ว่าแกงหน่อไม้
ป่าปัญหา
มาแค่ลังหน่อยเดียว
นี่น้ำขนาดบ่พอนี่อามา นี่ให้ขนาดนี้
พระเขาสามัคคีพระเขาสามัคคี กินยังกระแสบคนหลาย หายากเชียงเหมียงกินยามหิว เอาพี่น้องหลังจากขึ้นแต่ดำหน้าเนาะกินข้าวแล้วเลย มากับน้องชายมากินมะเงาะ มะเงาะพ่อปูแม่ยาปลูกแต่ข้าวเรายั่งผมพี่น้อง มากินมะเงาะอยู่บ้านบ้านกินกู้ได้นี่ มือได้ทายมะเงาะให้เบิ่งพี่น้องผมอยู่เทิง พูดพี่น้องมะเงาะพี่น้องอยู่เทิงผม
บัตรจุเฮาก็มีมาเงาะเด้
อันนี้เห็นแต่สำนันเลยพี่น้องมันแดดไม่ได้ขี้ถ่าย
ได้แล้ว
ไปขึ้นขึ้นนี่มากำตำมันกันนี่
ไปถ่าย เห็นบ่
ฮะ
เรื่องนั้นเด้
กินได้เลยสำนี่
ทำนี้เลย ให้มันสุ เบิ่งเสียไหม หัวนี่ดิ
หวาน
หวานอยู่มันสุก ช่วงเขามาช่วงนั้น มันแดด
นี่พี่น้องมะเงาะ
เอาเข้าใหม่เคยด้วยเลย บ่เลย หมดลายเนี่ย
บักขี้ต้มหลัวส้มเหนียววง มาไปขึ้นมาขึ้นมา นี่นี่พี่น้อง สำนีก็กินได้ได้นี่โอเคได้นี่หวานเลยได้นี่ ลุยเลยแล้วสำนี โอ้โหนะ พี่น้องนี่นี่ เอาเลยนี่สุกอะไรกินได้แล้ววงนี่ เบิ่งนี่พี่น้อง กินได้แล้วลุงเรืองนี่เนี่ย
สีลายเนาะ
พอแล้วป้าไปพูดเนี่ย ไป
เนี่ยก็สิให้
เอาเนาะพี่น้องก็ถือว่ามาแต่หน้าแล้วก็ดำหน้าไทยหน้าแล้วแล้วก็มากินมังเงาะไอ้เรื่องมังเงาะข้างล่างนี่ แล้วแล้วก็สิเมื่อได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย สุดท้ายนี่ก็ขอขอบใจพี่ทุกคนที่เขามาส้มสบายดีบ๊ายบาย เอาพวกนี้มังเงาะไม่ยาปลูก
ปลอดสารพิษเด้อลูก
ปลอดสารพิษ บุญบุญเรามีลายไม่ยานี่ ยังเรือมังใหม่มักตองให้รู้ให้ร้านกินผู้ มักสมโอ
โอ้
มักพร้าวน้ำหอมมักม่วง มักมีเต็มหมดลังบาน ลูกหลานก็พอได้กินมุ่นแล้วนะ ธรรมศาสตร์บ๊ายบาย